เจ้าตอนนี้เจ้าก็ได้พาทุกท่านมา ที่ทำการของกลุ่มจักสานนะเจ้าเนาะ กลุ่มจักสานนี่ก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีสมาชิกอยู่สามสิบคนนะเจ้าเนาะที่เปิ่นได้ทำกันอยู่เพื่อเป็นรายได้ของผู้สูงอายุ ที่เปิ่นจะได้เปิ่งตัวเก่ามาได้เป็นภาระให้ลูกหลานนะเจ้าเนาะ เพื่อที่เปิ่นจะได้มีรายได้เป็นอาชีพของเปิ่นในช่วงเวลาที่เปิ่นว่างที่เปิ่นบ่ได้ทำการทำงานอย่างเจ้าผลิตภัณฑ์ที่เปิ่นได้ทำกันขึ้นมาก็มีอยู่ หลายอย่างนะเจ้ามี ตะกร้าหวายแล้วก็กล้วย มีมีตะกร้าที่เราจะต้องเอาไป ใส่เห็ดใส่หยังที่ในป่าชุมชนที่แบบ
อันหมู่นั่นเนาะเขาบ่ได้เข้ากล้องในเฮาเนี่ยอันเนาะ
จะได้ไปโละไปหากันนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีกล้วย อันนี้คือคือตะกร้าใส่ของชำร่วยนะเจ้าที่ได้ทำที่เปิ่นได้คิดได้ทำกันขึ้นมาก็มีหลายๆอย่าง ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเปิ่นนะเจ้าเนาะ เมื่อเมื่อขยะในหมู่บ้าน
มันน้อยไปอ่ะ